ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟร้านเด็ดย่านลาดกระบัง เมนูเยอะมาก มีทั้งเกี๊ยวหมูเด้งทอดต้มยำแห้ง เส้นหมี่น้ำต้มยำ เส้นเล็กเย็นตาโฟ บะหมี่แห้ง กระเพราเนื้อออส MB ข้าวหมูฮ่องกง เราอยู่กันที่ร้านอาง้วงลูกชิ้นปลาทำเอง เย็นตาโฟรสเด็ด เมนูอาหารเริ่มต้นหลักสิบ ส่วนตัวเราชอบเส้นเล็กเย็นตาโฟมาก มันรู้สึกว่ากลมกล่อมและรสชาติเย็นตาโฟเนี่ยหอมกรุ่น บะหมี่แห้ง รสชาติกลมกล่อม รู้สึกว่าเข้ากับเส้นหมี่และลูกชิ้นเนี่ยทำถึงมากๆเลย เส้นหมี่น้ำต้มยำ อันนี้เราชอบมากทุกคนเด็ดมาก น้ำต้มยำก็คือแบบหอมละมุนแล้วก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ เกี๊ยวหมูเด้งทอดต้มยำแห้ง อันเนี้ยเกี๊ยวกรอบมากแล้วก็หมูเด้งเขาทำเองด้วยนะ มีความหวานหวานลูกจิ้มลูกชิ้นรวม อันเนี้ยลูกชิ้นปลาคือแบบมีความอร่อยแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดมากๆเลย ข้าวกะเพราเนื้อออส MB อันนี้อยากจะบอกว่าเนื้อเขามีความนุ่มละมุนมากแล้วก็คือหอมมากทุกคน ใครอยู่ย่านนั้นอย่าลืมแวะไปลองชิมนะคะ บ๊ายบาย